สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเรื่องราวในโลกวันพีซตอน หนึ่งศูนย์หกเก้า สปอยหลุดนะครับ เปิดเรื่องมาลูฟี่ใช้เกียร์ห้าเข้าต่อสู้กับคู่อริเก่า ล็อบรุจิ โดยล็อบรุจิใช้พลังของผลปีศาจที่ตื่นแล้ว แต่คาคุก็เข้าไปเตือนล็อบรุจิว่าอย่าต่อสู้กับลูฟี่ ซึ่งเป็นถึงสี่จักรพรรดิเชียวนะ แต่ล็อบรุจิไม่สนใจคำพูดของคาคุ จึงทำให้เกิดการปะทะกันระหว่างลูฟี่กับล็อบรุจิ โดยล็อบรุจิใช้พลังผลปีศาจที่ตื่นแล้ว คล้ายแมวตัวใหญ่ลักษณะรูปร่างเหมือนผสมระหว่างร่างมันเตอร์พอยต์ของชอปเปอร์ ในร่างสัตว์โซออนของฮูฮู การต่อสู้ออกมาคล้ายการต่อสู้ ระหว่างแมวกับหนูในทอมแอนด์เจอรี่ แต่ว่าการต่อสู้ครั้งนี้ลูฟี่เหนือกว่าล็อบรุจิมาก เพราะเป็นถึงจักรพรรดิและยังมีผลที่ตื่นของผลนิกะนิกะ ผลสัตว์มายาในตำนาน และยังใช้ฮาคิราชันขั้นสูงในการต่อสู้ ทำให้ล็อบรุจิกลัวในการต่อสู้ครั้งนี้ ตัดมาที่กองทัพเรือ อาคาอินุหยุดคิซารุไม่ให้คิซารุมาที่เกาะเฮกเฮด และยังมีการต่อสู้ของซิลาฟิมกับ ซี พี ซีโร่ ผลปีศาจของลูฟี่คือผลฮิโตเอโตะโมเดลนิกะ ซึ่งไม่มีอยู่ในสารานุกรมผลปีศาจ ตัดกลับมาที่การต่อสู้ลูฟี่เป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์ล็อบรุจิแบบ เค โอ หลังจากตื่นขึ้นมาล็อบรุจิตัดสินใจออกจากเกาะเฮกเฮดแห่งนี้ เพราะลูฟี่แข็งแกร่งเกินไป เป็นอันจบตอนที่ หนึ่งศูนย์หกเก้า เพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างในตอนนี้ ล็อบรุจิจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โดนลูฟี่อัดน็อกไปเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ